สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mister Real Review อีกครั้งหนึ่งนะครับผม สองศูนย์สองศูนย์ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระวังแตกฮะ ความจริงก็สั่งมาตั้งนานแล้วแต่ไม่มีเวลาว่างเท่านั้นเอง มันคืออะไรลุ้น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 มันก็คือ โอ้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 มันก็คือลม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 คือ ก็ถือว่าแกะใส่หีบห่อมา ใช้ได้ ก็พอพอใช้อะนะ ห่อมาชั้นหนึ่งคือถาดหมุนครับผม เอาไปตั้งโชว์โมเดลนี่เอง เดี๋ยวนะขอปรับมุมนิดนึงนะครับผมมันเป็นยังไงอึ๊บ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 โอเค ค่อยๆดู ใช้ได้หน่อยความจริงนะควรน่าจะรีบแกะจะได้ดูทดสอบว่ามันใช้ได้เป็นยังไงบ้าง เสียบปลั๊กไฟครับ นี่ฮะของมันต้องลองแบบนี้ นี่ซื้อเปิดปิดอยู่ตรงนี้เนาะปลั๊กไฟแบบธรรมดานะสองหัว
นี่ของต้องลองแล้วครับวันนี้จากนี้
ไหนดูดิอ่าอ๋อสวิตช์เปิดอยู่แล้ว เออ มันก็หมุนนะครับ แต่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก เราจะอะไรมาวางดีนะ อันนี้แล้วกันลูฟี่ของเรา อืม โอเค ใช้งานได้ แต่ก็อย่างที่ผมอ่านรีวิวเลยนะ มันมีเสียงแก๊ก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 อยู่ด้วย เห็นเขาบอกว่าต้องหยอดอะไรสักอย่างเสียงก็จะหายไป อยากจะรู้เหมือนกันว่ารองรับน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่นะ ต้นกล้วยผมเลย <laughs> ก็ได้อยู่นะ แต่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กอาจจะต้องแก้ไข นิดหนึ่ง อืม แล้วเขาแก้ไขกันยังไงอะเขาเขาหยอดไปตรงไหนยังไงวะ เขาแกะแกนออกมาเหรอไหนเขาลองปิด สวิตช์นิดหนึ่ง เขาบอกว่าขอหยอดอะไรเข้าไป อ๋อ นี่ไง โถ่เอ้ย ข้างในเป็นแค่นี้เองเหรอ หน้าหมุนจะอะไรอ่ะ โห ความจริงเนี่ย ไอ้ตรงรูตรงเนี้ย คือเป็นแบนๆออกแบบให้หมุนอย่างนี้ โอ้โธ่ เอ่อ แบบเบสิกมากเลยเนี่ย มันก็ควรจะดังอยู่แล้วนะ ก็ไม่แปลกใจถึงมีทำไมถึงมีเสียง โอเค ก็ นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าตัวแกนมันแบบ เอาจริงนะแกนแค่นั้นจะรองน้ำหนักได้เท่าไหร่เชียววะ นี่แกนก็จิ๋วหลิวมากอ่ะจริงๆอืม ก็ เอาเถอะ ถือว่า พอถูไถนะในราคา ประหยัด <laughs> โอเคครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับมันแกนมันก็ แค่นั้นอะเป็น นิดนึงอะ เนาะ รองรับน้ำหนักได้เขาบอกว่ากิโลจำไม่ได้แต่ว่ามันก็นะ อาจจะมาลองดูว่า น้ำหนัก ที่มันรองรับหมุนได้ยังไงเท่าไหร่ ค่อยกันอีกค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับชอบกดไลค์ใช่ก็กดแชร์ไปนะครับนะสามารถกดติดตามได้ครับผมก็จะอัพ คลิปเรื่อยๆนะแล้วแต่ครับว่าได้ของหรือว่าเล่นเกม <laughs> อะไร แล้วแต่อารมณ์ครับนะ อินดี้อินดี้ โอเคครับ สำหรับถาดหมุนราคาประหยัดย่อมเยา ก็เป็นประมาณนี้ ช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่นะครับก็รักษาสุขภาพ ไปไหนมาไหนใส่แมสนะครับล้างมือบ่อยๆก่อนทานข้าว แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าครับผมอ๋อวัคซีนเริ่มมาแล้วนะครับนะจองชาตินี้ได้ชาติอ่าชาตินี้แหละนะ <laughs> โดยส่วนตัวแล้วพ่อแม่ผมก็ไปฉีดของซิโนแวคแล้วครับนะไม่รอตัวแอสตราเซเนกาแล้วครับ อืมก็นะผมที่บอกนะจองชาตินี้ได้ชาตินั้นแหละนะ ก็นะครับผมนะ วัคซีนลงทะเบียนเดี๋ยวก็คงจะได้ฉีดตามคิว ไปเรื่อยๆรักษาสุขภาพแล้วกันนะครับผมถึงฉีดแล้วก็มีโอกาสติดเชื้อได้นะครับนะไม่ได้ป้องกันเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ลดความรุนแรงของมันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เศรษฐกิจก็ เนาะ เอานะครับเป็นกำลังใจทุกคนแล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ